มันล็อกอ่ะมันล็อกแบบจนไม่รู้จะล็อกยังไงนะคือเข้าใจไหมมันอารมณ์แบบเปิดเพชรกับเปิด FC นะมันคนละอย่างกัน มันได้เท่าไหร่เราก็ยังว่ามันคือเพชรมันหามาได้แต่ FC เนี่ยมันคือ the money นะครับมันคือ the money โคตร the money เข้าใจป่ะ106มาไหม106ฮะ2,500ได้106 3,000เพชรไม่ได้อะไรเลยนะครับทำไมมันเป็นอย่างนั้นใช่107มาครับโอ้โห จี๊ดใจจี๊ดหัวใจมาก107มาทุกคน อันนี้มันเปิด FC The Money นะครับอันนี้มันเปิด FC The Money
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
อ่ะสวัสดีทุกคนนะฮะมาถึงจุดที่จะต้องเปิดการ์ดกันสักทีนะครับ หลายคนบ่นกันเยอะมากเลยนะตั้งแต่การ์ดตั้งแต่ กิจ TOTS เข้ามาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นการเปลี่ยนที่แบบว่าโคตรจะเปลี่ยนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดการ์ดการสะสมแต้มหรือการแลกเปลี่ยนแต้มอะไรก็ตามนะครับคือตอนนี้เปลี่ยนไปหมดนะครับ OVR นี่ขึ้นไปถึง109แล้วนะครับขึ้นไปถึง109แล้วแล้วก็เปิดนักเตะมา104 105นี่แบบ ถ้าเทียบกับกิจเก่านี่ก็ไม่ต่างอะไรจากตัว99เลยนะครับอ่ะวันนี้ขอสักครั้งหนึ่งในกิจนี้นะครับจริงๆตั้งใจแล้วว่ากิจนี้ก็จะไม่อยากเปิดแต่ว่า มันมีการ์ดฟรีมาให้เปิดเราก็เลยต้องเปิดนะครับวันนี้จะมีทั้งการ์ดฟรีและก็การ์ดเสียตังค์นะครับการ์ดเสียตังค์วันนี้เตรียมมาแค่ 2,000 FC นะครับมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ดวงผมจะวัดกับกิจนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูพร้อมกันครับมาดูของฟรีก่อนอย่างแรกนะครับตัวนี้เป็น ที่ให้เปิดในกิจอยู่แล้วนะครับเข้ามาก็จะได้เปิดทุกคนเลยนะครับแต่ใช้เงิน M นะครับในการเปิดนะครับตัว OVR 104ถึง109 เปิดได้5ครั้งนะครับเปิดได้5ครั้ง ส่วน OVR 100ถึง109 เปิดได้5ครั้งเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวมาดูกันในเกมว่าเป็นอย่างไร ตัวนี้เป็น100ถึง109นะครับใช้เงิน M ทั้งหมดเลยนะครับส่วน104ถึง109ก็ใช้เงิน M เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเลือกเปิดแล้วจะได้อะไรบ้างนะครับครั้งละ20M นะครับครั้งละ 20M มาแลกเปลี่ยนเปิดการ์ดนะครับนักเตะ TOTS นะฮะ มาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับการ์ดฟรีฮะไป โอ้โห การ์ดแรกก็แจ้งเกิดเลยฮะ <laughs> ตรง rate ไหมตรง rate ฮะ100ถึง109ยาวไปฮะ เปิด100ถึง109ครั้งที่2ไป โอ้โหว้าไปละว้าไปละ นี่ไงเป็นไง LW ด้วยปารีสด้วย โอ้104มาครับ104มาอยู่104มาอยู่ฮะทุกคน ถือว่าโอเคไหม ถือว่าโอเคไหมเปิด2ครั้ง ได้104แล้ว1ตัว มาดู ครั้งที่3เปิดได้5ครั้งนะทั้งหมดเปิดได้5ครั้งอ่ะขอดูแสงหน่อยแสงขึ้นมากดทันทีนะ ไป โอ้โหไม่วาร์ปอีกแล้วครับ100ถ้วนๆน่าจะหมดแล้วมั้งน่าจะให้104อันเดียวนะครับเพราะว่ามันใช้เงิน M แค่ 20M อ่ะมันไม่น่าจะ เรียบร้อยครับ101ครั้งสุดท้ายอ่ะ ยาวไป <laughs> โอ้โหไม่วาร์ปไม่อะไรเลยฮะมาอันสุดท้าย104ถึง109เป็นนักเตะ TOTS เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้OVR สูงหน่อยและก็ต้องใช้เงิน M ถึง80นะ85ครั้งนี่ น่าจะหมดเยอะนะครับน่าจะ เกือบ 400M นะครับไปแน่ๆนะครับ มาดูการ์ดแรกครับสำหรับ104ถึง109ใช่ไหม ว่ามันจะเป็นอะไรสำหรับการ์ดแรกนักเตะ TOTS ไป ต้อง walk ดิโอ้โหไม่โอ้โห โอ้โหไม่ได้ละ ถ้ามา RW อะไรอย่างงี้ค่อยน่าชื่นใจหน่อยโอ้โห104ฮะตรง rate 104ก็ยังถือว่ายังไม่ค่อยได้แต้มเท่าไหร่นะสำหรับกิจนี้นะเป็น104ถือว่ายังไม่ค่อยได้เท่าไหร่จะให้ดีควรจะเป็น106นะครับจะให้ดีเลยควรจะเป็น106อ่ะ ยังเหลืออีก4ครั้งนะครับ เปิดครั้งที่2สำหรับนักเตะ TOTS 104ถึง109ไป มา นี่มาอีกแล้ว CB ตัวเดิมเลยนั่นไง <laughs> โอ้โหสุดจริงฮะ สุดจริงฮะทุกคน ยอมใจ ไม่ไหวจริงฮะ104แบบ104จริงๆอ่ะมัน105 106ควรจะมาบ้างแหละนะครับแหมดูแบบเปิดไป2ครั้งแล้วยังได้104เต็มๆมาลุยกันต่อใจเราต้องสู้นะครับเงิน M เราไม่เสียดายอยู่แล้วนะครับผมพร้อมเปย์เงิน M อยู่แล้ว104ถึง109ครั้งที่3จัดไป ขออีก1แสง ขอดีๆหน่อย เอาอีกแล้ว CB อีกแล้วอุ้ย ST ใครอ่ะ ก็104อยู่ดี เหมือนจะมีลุ้นน่ะแต่ก็104อยู่ดีอ่ะทุกคน ไม่ไหวแย่ ต้องบอกเลยว่าแย่แต่ว่าก็อย่างว่าแหละมันเป็นเงิน M อะนะแต่จริงเงิน M มันก็ควรจะได้เยอะเหมือนกันเพราะมันก็หายากเหมือนกันนะทุกคนนะ ตอนนี้เปิดไปแล้ว3ครั้งโอ้โหไม่เห็นวี่แววอะไรเลยฮะมาดูครั้งต่อไปเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ขอดีๆ RW LW ปารีส 106ป่ะ อ้าว106มาฮะ บาโคล่า โอ้โหบาโคล่ามาแค่106เนี่ยเหลือน่าจะมา107 108ได้แล้วนะจริงๆก็เป็นตัวเก่งอีกหนึ่งตัวนะน่าจะมาได้นะครับอ่ะไม่เป็นไรฮะถือว่าได้106มา1ตัวนะครับสำหรับการเปิด80มาดูตัวสุดท้ายฮะ และนี่คือตัวสุดท้ายสำหรับ104ถึง109นักเตะ TOTS มาดูกันว่าจะเกิน106ให้อีกสักตัวไหม ขอเกิน104ก็ยังดีนะครับมาตก104ตลอดอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะโอ้โห CB ไหมโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ104ตรงเลทนะครับตรงเลทเน้นๆไป โอเคถือว่าได้ของฟรีมาประมาณนี้อ่ะทุกคนนะ ไป มาดูของจริงกันดีกว่าสำหรับหน้าตลาดร้านค้านะครับตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 9,000 แล้วก็มี FC Point อยู่ 2,000 นะครับมาดูกันว่า จะหมานแค่ไหนเดี๋ยวผมไปเปิดที่9,000 เพชรให้หมดก่อนนะครับอย่างแรกแน่นอนครับ 3,000 เพชรเราอยู่ไหน3,000 เพชรไปฮะ คือหลังจาก ที่ผ่านมานี่ได้106มาตัวหนึ่งนี่ผมถือว่ายังเค็มๆไปหน่อยนะครับที่จริงโอ้โห ตกใจหมดคิดว่าเปิดมาเป็นการ์ดขาวตกใจเลยเมื่อกี้โอ้โหมัน3,000เพชรไม่ใช่หรอวะอย่างน้อย103มา ขออย่างเดียวอย่าตรงเลท ปาด อีกแล้ว CB ไหม UST โอ้เรียบร้อย104ไอตัวดำๆอะนั่นไง ไม่ไหวจริงๆแต่ว่าก็ยังดีนะไม่ใช่เป็น103นะครับเป็น104ให้อยู่ถือว่าเกินเลทมาหน่อยนึงนะครับ อ่ะเหลืออยู่ 6,000 เพชรไปเปิดอะไรดี 6,000 เพชรเปิด 2,500 แล้วกันเปิด 2,500 ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับไป การ์ดแรกรัวๆเลยครับ 2,500 ไม่รู้ว่าจะ warp จะเวิร์บหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันก็คือ 3,000 เพชรยังไม่ออก 2,500 มาออกก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะ ไม่ warp ไม่อะไรด้วยนะครับ101ไป ไม่น่าจะให้นะครับลักษณะแบบนี้ไม่น่าจะให้ น่าจะเปิดได้ครั้งสุดท้ายด้วยนะครับไป warp ให้ใบหนึ่งโอเค ไม่ LW ก็CAM ใคร106มาไหม106ฮะ2,500ได้106 3,000เพชรไม่ได้อะไรเลยนะครับทำไมมันเป็นอย่างนั้น ดูฮะทุกคนโอ้โห นี่ 2,500 ได้106ลูกนี้ผมเปิด 2,500 ยาวเลยนะ 3,000 เพชรไม่เปิดแล้วนะเกลือ <laughs> อ่ะหมดแล้วเพชรเหลือ1,000เดียวเก็บไว้แล้วกันนะครับเรามาลุ้นนี่แหละ ไฮไลท์ของคลิปนี้ขอเป็น 2,000 FC มาดูซิว่ามันจะแข็งขนาดไหนนะครับตอนนี้เราได้106มาแล้ว2ตัว มันน่าดีใจไหมเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อน มีอะไรน่าเปิดบ้างอันนี้ 1,000 FC มีอะไรโอ้โหอันนี้ไม่ไหวนะครับ8ครั้งเราไม่มีพอ มี500เปิดได้2ครั้งการันตี104ถึง109อ่ะอันนี้น่าสนใจอาจจะได้เปิดนะครับอาจจะได้เปิดแล้วก็มีนี่ 1,000 มี105ถึง109เปิดได้1ครั้ง 1,000 FC เพราะฉะนั้นเราจะเอาไว้เปิดอันสุดท้ายเราจะเอาไว้เปิดอันสุดท้ายเลยเราจะไปเปิด500 FC ก่อน2ครั้งโอเคไหม500 FC ก่อน2ครั้งเอ๊ะอันนี้อะไรเดี๋ยวผมขอดูนิดนึง500 FC 500 FC 101ถึง109ขายได้อ๋อเป็น 7,500 เพชรอ๋อไม่ อันนี้ 3,500 3,500 100ถึง109ขายได้เหมือนกันตัวนี้ขายได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวขายได้เนี่ยโอกาสที่จะแตกตัวแพงๆก็น้อยเพราะว่าตอนนี้104 105ถึงออกมาก็ราคาแบบ ราคา 50M อย่างเงี้ยฮะมันไม่ได้แพงนะครับเพราะฉะนั้นเรามาลุ้นอย่างเดียวคือตัวใช้งานจริงๆว่ามันจะออกให้เราไหมมาดู500 FC ของผมครั้งแรกของกิจนี้ ที่เสียตังค์ <laughs> อ่ะ500 FC ครับดอกแรกเปิดไปก่อนเลย เปิด2ครั้ง มาหล่อๆมาทั้งนั้น ขอ2แสงไม่อะไรมากขอ2แสงเท่านั้นนะครับ ขออีก1แสงไปเลย ไป อยากได้ดอนนารูมาไม่รู้จะได้ไหม โอ้โหอย่ามา CB ST โอ้ยไอ้ดำอีกแล้ว นั่นไง ขอโทษนะโอ้เรียกไอ้ดำอะไร บ้าบอก็เป็นตัวที่มันออกมาแบบมันล็อกอ่ะมันล็อกแบบจนไม่รู้จะล็อกยังไงนะโอ้โหแล้วแบบ คือเข้าใจไหมมันอารมณ์แบบมันมาเปิดเพชรกับเปิด FC นะมันคนละอย่างกันใช่ไหมฮะเราเปิดเพชรนะ มันได้เท่าไหร่เราก็ยังว่ามันคือเพชรมันหามาได้แต่ FC เนี่ยมันคือ the money นะครับมันคือ the money โคตร the money เข้าใจป่ะมันไม่ควรจะออกแบบนี้ทุกคนเข้าใจป่ะ หวังว่าด่าผ่านนี้ไปมันจะได้ยิน <laughs> ไหมนะครับไป500 FC point ครั้งที่2ให้ตายเถอะโรบิน <laughs> ดวงมันจะไม่มาตัวดีๆให้เลยสักครั้งเลยหรือไง ป่ะ รอบนี้ไม่ดูแสงไม่ดูอะไร ขอปาดไปแบบเน้นๆไป และนี่คือ 500 FC RW มา CM ไว้ใจไม่ได้107มาครับโอ้โห จี๊ดใจจี๊ดหัวใจมาก107มาทุกคน โอ้มันต้องแบบนี้ อันนี้มันเปิด FC The Money นะครับอันนี้มันเปิด FC The Money ไม่ใช่เปิดเพชร 3,000 นะครับไม่ใช่การเปิดเพชรฟรีมันต้องมาแบบนี้ อ่ะถือว่าได้107มา1ตัววันนี้ได้เท่าไหร่แล้ว162 171โอเค จริงๆเนี่ยมา107บวกขึ้นไปผมก็ดีใจแล้วนะครับผมก็ดีใจแล้วนะครับถึงเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้งานก็ตามนะครับมันเอาไปแลกแต้มได้เยอะนะเข้าใจตรงนี้ไหม นั่นแหละ แล้วก็หมดไปสำหรับ500 FC ได้107มา1ตัวเกลือ1ตัว104ผมถือว่าเกลือนะฮะ และเราก็เหลือเพียง 1,000 FC point อยู่ตรงไหน คือตรงนี้นะมันการันตี105ถึง109อยู่แล้วถ้าเป็น 1,000 FC อย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเปิดได้2ครั้งผมก็จะเปิด2ครั้งเปิดทั้ง 2,000 FC เลยนะครับผมไม่มัวไปเสียเวลาเปิด500ให้เกลือทิ้งนะครับ อ่ะ ถ้ามันออก109หรือ108ให้ผมสักตัวเนี่ยผมจะดีใจมากเลยเนี่ยมาก็ได้เนี่ยฟานบัตเทนนะโอ้จะออกให้ผมไหมเห็นคนเปิด35บาทได้ฟานบัตเทน ได้ทูลามอย่างเงี้ย นะมัน35บาทมันนี่อะทุกคน อ่ะมาดูครับและนี่คือ 1,000 FC The Money มันจะมา105มันก็จะทำร้ายผมเกินไปถ้ามันมา105ผมบอกเลยว่ากิจนี้ผมจะเล่นแต่ของฟรีผมจะไม่ หนับหนุนละผมจะไม่หนับหนุนละเอาจริงนะเอาจริงนะนี่ขู่แล้วนะ มาดูกันฮะ 1,000 FC ลำหน่อยฮะ กิจใหญ่แพ็คใหญ่ 1,000 FC ไป ไปดิ <laughs> ไม่ยอมไปว่ะ มาแล้วอ่ะ นี่มันเป็นแพ็ครวม limited ขนาดยักษ์ เดี๋ยวนะรวม limited เหรอ รวม limited ก็คือจะต้องมีทุกการ์ดเหรอ จริงปะเนี่ย ไม่น่าใช่น่าจะเป็น TOTS ผมก็ลืมดู โบนัสนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้นะครับเป็นแพ็คยักษ์แพ็คใหญ่ จะสมชื่อมันหรือเปล่าเพราะฉะนั้น ปาดเหมือนเดิม ขอมาดีๆสักครั้งเดี๋ยวไปRW มา CDM ใจแป้วแล้ว โอ้โห ให้ตายเถอะครับโรบิน นี่มัน 1,000 FC The Money ฮะแล้วนี่มันออกบ้าอะไรมาเนี่ย105นะเป็นเลท คือเข้าใจนะว่าถ้าเกิดเราเก็บไว้เปิดหลังจากที่ แพ็คมันเปิดมาครบแล้วตัวนักเตะมันมาครบแล้วโอกาสที่เราจะได้มันจะเยอะกว่านี้เข้าใจตรงนั้นนะครับผมเข้าใจตรงนั้นเลยแต่ด้วยความว่าเฮ้ยเรามาก่อนเว้ยเราใส่ใจก่อนอย่างเงี้ยมันน่าจะปล่อยให้เราบ้างนะครับไอดีเราก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะครับแล้วมันออก105มาตามสัญญาฮะเลิกลากันแค่นี้ <laughs> เลิกลากันแค่นี้เราแยกทางกันเลยเนี่ย ทางเป็นสามง่ามเราแยกทางกันแค่นี้เลยเราไม่ไปต่อเราไม่เอาแล้วนะ <laughs> โอ้หงุดหงิดนะ แล้วก็ได้105มาแบบว่า นะแบบเนี้ยไม่ได้อะไรนะครับเมื่อกี้เปิด500 FC The Money ยังได้107มาให้แบบชุ่มใจหน่อยแล้วแบบโอ้มา1,000 FC แล้วได้105แบบตรงเรทแบบเนี้ย <sighs> ท้อใจฮะ เต็มที่ก็คงได้แลกแต้มแล้วก็รอนะครับรอตัวที่มันดีที่สุดอะผมจะแลกฟรีนะครับผมจะไม่ซื้อ แค่นั้นจบข่าว ก็จบอะเท่านี้ครับก็ถือว่ามาสนุกสนุกกันแล้วกันนะครับเพื่อความสนุกของ FC ทุกคนที่ติดตามแล้วก็ทุกคนที่รับชมความระยำใจของผมตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับไว้ มีกระจิกกระใจและดวงดีๆกว่านี้ก็จะมาลุยแพ็คให้ทุกคนได้รับชมกันอีกนะครับวันนี้มาน้อยนะครับมาไม่เยอะเรารู้แล้วครับว่าเรามาเยอะได้มันก็ผลลัพธ์เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าดวงมันจะดีมาแค่น้อยๆก็เพียงพอแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจลุงภูมิ Channel นะครับหรือจะเป็นYouTube นะครับทางช่องนี้นะครับมิสเตอร์ภูมิ99นะครับหรือชื่อในเกมก็มิสเตอร์ภูมิ99เหมือนกันนะครับเลข0ตัวที่2นะครับตัว O ตัวที่2เป็นเลข0นะฮะก็ add กันมานะครับอยากเล่นอ่ะใครอยากดูทีมดูอะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับหรือว่าทิ้งทีมไว้แล้วกันในเพจนะแล้วก็จะได้พูดคุยกันนะครับตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้ live stream นะยังติดงานอีกเยอะเลยก็จะ เจียดเวลามาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันแบบนี้สนุกสนุกกันแบบนี้เช่นเคยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีครับ